สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War 3 กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับและในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู replay การเล่นบลิทซ์ทัวร์นาเมนต์ล่าคาราวานนะครับผมพร้อมบอกรายละเอียดของด่านนี้เลยนะครับทุกคนโอเคครับผม ผมจะสร้างสนามนะครับทุกคนไปหน้าบ้านนะครับโอเคผมแล้วก็จะสร้างโรงงานไฟฟ้า1อันนะครับผมแล้วก็สร้างศูนย์จุดหา2อันโรงงานผลิตทหารราบนะครับทุกคน3อันนะครับผมสร้างทหารราบไปประมาณ10ตัวนะครับทุกคนในการสอดแนมทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมแล้วก็เผื่อไว้ด้วยนะครับทุกคนแบบฝ่ายตรงข้ามทหารแข็งแกร่งนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมจะทางบูธเร่งสร้างทหารราบนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ทางบูธทองในการเปิดตาแล้วก็วิ่งเร็วเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เร็วนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม ในเกมนี้นะครับทุกคนเราจำเป็นต้องส่งทางทหารราบนะครับผมไปเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์รอบด้านนะครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าเราส่งไปข้างหน้ามากเกินไปนะครับผมจะทำให้เรานั้นเดินเกมได้ช้านะครับทุกคนเราก็สามารถเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ได้ช้านะครับเพราะว่าจะมีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเข้ามาแย่งทางตู้คอนเทนเนอร์เรานะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผม บางเกมแล้วนะครับทุกคนเราก็เจอกับทางฝ่ายตรงข้ามที่โคตรแข็งแกร่งนะครับทุกคนบางทีก็สู้ไม่ได้เหมือนกันก็มีเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือผมแพ้มา2เกมนะครับทุกคนผมก็เอาความแพ้ 2เกมนะครับผมมาประยุกต์ใช้ในด่านนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าผมยอมเสียสละนะครับทุกคนแล้วก็เอาทางข้อมูลดีๆมาให้ทุกคนนะครับผมจังหวะนี้โอเคผมก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ตรงกลางนะครับผมหมดเลยนะครับจังหวะนี้บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดินเกมไม่ทันเรานะครับทุกคนถือว่าเราเดินเกมได้เร็วกว่านะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ แต่ผมดูแวบฝ่ายสีแดงนะครับทุกคนเขาน่าจะเล่นทางหมาป่าช่วงต้นเกมนะครับเนี่ยบอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียวนะครับทุกคนก็มีทางรถหมาป่านะครับทุกคน 3-4 คันนะครับผมและผมจะขอกลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผมก็จะทางบูธสีทองในการเร่งสร้างเงินนะครับผม ในเกมนี้นะครับทุกคนผมก็จะบอกรายละเอียดทีละข้อๆนะครับทุกคนจะได้สามารถเข้าใจทางเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมก็เตรียมสร้างสล็อตคอนนะครับทุกคนตุนไว้ที่บ้านก่อนนะครับผมว่าต้องแก้ทางไอตัวหมาป่าฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมจังหวะนี้โอเคผมส่งทหารราบนะครับทุกคนไป2ทางนะครับผมทางบ้านเหลืองแล้วก็ทางบ้านแดงนะครับจังหวะนี้ครับทุกคนดูหน่อยซิว่าบ้านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีอะไรป้องกันหรือเปล่าแล้วก็บ้านเป็นยังไงบ้างนะครับผมจังหวะนี้ครับผมก็ส่งมาดูนะครับทุกคนบอกเลยว่าฝั่งสีแดงนะครับผมสร้างหมาป่าได้อย่างเร็วนะครับทุกคนแปลว่าเป็นสายต้นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้โอเคผมส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาอยู่บ้านสีเหลืองนะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าได้เห็นแค่บ้านใหญ่นะครับทุกคนแต่ก็กำลังขึ้นบ้าน2นะครับผมแต่เขาเนี่ยมีการสร้างสนามนะครับทุกคนไปหลังบ้านนะครับผมก็ใช้บูททองนะครับทุกคนในการเร่งสร้างทางรถนะครับผมจะได้สามารถสร้างได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็เตรียมต่อยอดทางอื่นต่อนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้สร้างทางโรงงานผลิตฮีโร่นะครับทุกคนสร้างทางเซอร์บรัสนะครับผมไว้ต่อสู้ทางฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมเพื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นทางทหารราบมากเกินไปนะครับทุกคนจะได้ใช้ทางเซอร์บรัสนะครับผมเป็นการ skill combo เข้าไปข้างในเพื่อจัดการได้ง่ายๆนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับต้องบอกเลยว่าสีแดงนะครับทุกคนเก็บธงได้พอสมควรแล้วครับผมแล้วก็ส่งทางตู้นะครับทุกคนไปถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม ถ้าเรายึดธงได้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีการส่งตู้นะครับผมไปตรงจุดนี้นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราจะดูไปข้อๆนะครับผมจังหวะนี้โอเคผมส่งทางทหารราบแล้วก็รถค้อนนะครับทุกคนไปโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ยึดทางธงนะครับผมบอกเลยว่าทางรถค้อนของเรานะครับทุกคนแข็งนะครับผมแต่ฝ่ายตรงข้ามมากกว่าทางทหารเราเรียบไปนะครับทุกคนแปลว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับทุกคนมีการยิงแรงมากๆนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับทุกคนประมาทไม่ได้นะครับผมฝ่ายตรงข้ามถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเกมนะครับทุกคนแต่ก็มีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกันนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ในขณะที่เรากำลังเก็บทางธงนะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะดูไปกับผมนะครับจังหวะนี้โอเคครับผมก็จะทางบูธสีแดงนะครับทุกคนในการเร่งสร้างทางทหารนะครับทุกคนทั้งไอตัวเซอร์บารัสแล้วก็ทางรถคอนนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับทุกคนก็จะเห็นทางรถขนส่งแล้วนะครับทุกคนมันจะมีรถส่งกระสุนนะครับผมเวลาฝ่ายตรงข้ามโจมตีแตกนะครับทุกคนก็จะระเบิดนะครับผมใครที่อยู่ในรัศมีนี้นะครับทุกคนก็จะถูกสะเก็ดระเบิดไปด้วยนะครับทุกคนทหารแบบยิ่งอยู่ใกล้มันยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะระเบิดแล้วก็เสียหายไปด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผม ในเซตแรกเราก็บอกเลยว่าส่งไปอย่างชิวๆนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามไม่รู้นะครับผมว่าเราส่งไปสำเร็จนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางหมาป่ามาเช็คนะครับทุกคนแปลว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่าจะคิดว่าทางเราเนี่ยมีน้อยนะครับผมน่าเจอทางฝ่ายสีแดงจัดการจะเหลือน้อยนะครับทุกคนก็เลยส่งทางหมาป่ามาเช็คดูก่อนนะครับผมในจังหวะนี้โอเคครับแล้วก็ส่งก่อนนะครับทุกคน3ตู้นะครับผมจังหวะนี้โอเคครับในขณะที่เราเก็บธงไปเรื่อยนะครับทุกคนก็จะมีการต่อสู้เพิ่มขึ้นนะครับผม30นะครับผมแล้วก็30วินะครับทุกคน 30% 30วินะครับผมบอกเลยว่าเป็นความตีแรงนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผม แต่มันก็บอกเลยว่าถ้ามีการต่อสู้นะครับทุกคนส่งทหารไปบวกบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจังหวะนี้ครับดูดิฝ่ายตรงข้ามก็สู้กับเราได้ยากนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมก็มีการส่งทางเซบรัสนะครับทุกคนไปกดทางหน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้โอเค ผมก็จะดูนะครับทุกคนการที่จะส่งทางรถกระสุนกลับไปได้นะครับทุกคนก็จะมี3คันนะครับผมบางทีแล้วนะครับทุกคนก็เจอทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยส่งทางทหารราบนะครับผมดักไว้อยู่นะครับแล้วก็ส่งทางทหารของเรานะครับทุกคนที่สร้างไว้อยู่นะครับผมไปโจมตีแล้วก็ไปป้องกันช่วยได้ก็ได้นะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม แล้วก็จะมีการต่อสู้เพิ่มขึ้น 30% 30 วิ ต่อเนื่องนะครับผมจังหวะเนี้ยครับบอกเลยว่าใครเก็บธงได้นะครับทุกคนโคตรจะได้เปรียบนะครับผมจังหวะเนี้ยครับพอเราดูทางรถขนส่งเราไปเรื่อยนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็จะมีการส่งทางรถตัวนิ่มมาดักนะครับผมไปว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้แล้วนะครับทุกคนว่าทางรถของเรานะครับผมมาตรงจุดนี้นะครับทุกคนจังหวะเนี้ยครับบอกเลยว่าเราก็จะมีการเสียหายนะครับทุกคนถ้าเราไม่ส่งทางทหารราบไปช่วยนะครับผมในเกมนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับทุกคนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่โดนสะเก็ดระเบิดนะครับผมก็จะระเบิดเกลี้ยงเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมแค่อยู่ใกล้ๆนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่ารถตัวนิ่มฝ่ายตรงข้ามนะครับผมระเบิดกลับไปโกคันเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้นะครับผมโอเคครับผมก็เริ่มมีการส่งทางทหารราบนะครับผมกดทางบ้านแดงนะครับหลังจากที่เราได้ skill การโจมตีเพิ่มเติม 30% 30 วินาทีนะครับผมแล้วก็สามารถกดทางบ้านฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดีนะครับจังหวะนี้โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทางรถขนส่งแล้วนะครับทุกคนก็ไปได้สองทางนะครับผมเมื่อกี้ขึ้นไปทางบ้านสีเหลืองเยอะเกินไปนะครับทุกคนก็เริ่มลงมาทางข้างล่างบ้างนะครับผมโอเคครับเพื่อหลีกเลี่ยงการที่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีนะครับผมจังหวะนี้โอเคผมก็เริ่มส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปกองตรงหน้าบ้านฝ่ายสีเหลืองนะครับทุกคนเพื่อกันไม่ให้ทางฝ่ายสีเหลืองนะครับผมสามารถโจมตีทางขนส่งผมได้มากกว่านี้นะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับ นี่เราก็จะเห็นนะครับทุกคนว่ารถของเรานะครับผมมันจะมีทางรถป้องกันนะครับทุกคนก็คือรถบริการนะครับผมทางรถค้อนรถซูดรถตัวไต้ฝุ่นหรือว่ารถตัวพ่นไฟนะครับผมนี่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะจัดสรรให้เรายังไงนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมแล้วก็จะเห็นเขาส่งเข้าไปแบบอย่างปลอดภัยนะครับนี่ถือว่าดีนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผม โอเคเหลือแค่อีกอันเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมทางเราก็จะต้องเตรียมตัวนะครับทุกคนรถเราก็ส่งไปชิวๆนะครับผมจังหวะนี้ครับทุกคนก็รู้พื้นฐานเนาะทุกคนว่าแบบว่าเราเก็บธงได้สักพักนึงครับผมก็จะมีพลังโจมตีเราเพิ่มขึ้นนะครับผม 30% แล้วก็30 วินะครับผมเวลาเขาให้มาแค่นี้นะครับผมแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไพ่ตายจริงนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็จะสามารถสู้กับเราได้ยากก็ตรงนี้นี่แหละนะครับผมจังหวะนี้ครับ อันนี้คือการขนส่งทาง รถของเรานะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมก็ทหารราบแล้วนะครับผมก็จะเตรียมส่งไปโจมตีทางบ้านไฟสีเหลืองนะครับทุกคนหลังจากที่ของเรานั้นถูกส่งไปจนครบเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดนผมเล่นบ้างนะครับจังหวะนี้โอเคผมก็มีทางบูธเพิ่มเติมเห็นไหมครับทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามีการต่อสู้นะครับผม 30% 30 วินะครับผมมาอีกแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าได้เปรียบจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ชัยชนะได้ของพวกเรานะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ